สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก นึกถึงที่ดิน บ้านสวน สวนทุเรียนรีสอร์ทราคาถูกใจ นึกถึงเราที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสวยนะครับ วิวเขาทำเลดี มาพร้อมกับบรรยากาศที่ดีอากาศดีมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายแบ่งเป็นแปลงแปลงเล็ก ๆ แปลงละ 2-3 ไร่นะครับ มีทั้งหมด 4 แปลง พิกัดอยู่ที่บ้านซำภูหมู่ 5 ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายไร่ละ 150,000 บาทนะครับ ส่วนลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกันเป็นที่ไร่ ดินดีน้ำดีมากเลยนะครับ นอกจากจะทำการเกษตร ปลูกพืชไร่แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะทำนาปลูกข้าวได้ด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ยังเหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านประมาณ 500 เมตร แยกจากถนนลาดยางชนบทเข้ามาประมาณ 700 เมตร แยกจากถนนเส้นหลัก 2275 เข้ามาประมาณ 5 กิโลนะครับ ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถที่จะนัดชมที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็มีมากมายหลายแห่งนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อภูทับเบิก จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ทุ่งกังหันลม และสวนดอกไม้อีกหลายแห่งนะครับ ส่วนตลาดและสถานที่ราชการอำเภอหล่มสัก 30 กิโลนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ 37 กิโล ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการอยากจะฝากที่ดินขายหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้นะครับ ทางทีมงานของเราจะไปรีวิวและลงขายให้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ